สวัสดีค่ะ สวัสดียามสายๆ วันนี้ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ รถขนส่งจาก วี เอ็น Slide On มาแล้วนะคะ ตัวนี้นะ เตรียมจะส่งกันสำหรับรถแทรกเตอร์ อิเซกิ NT ห้าสี่ศูนย์ นะคะ อุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้า โรตารี่ฟาร์มเทคใหม่ ชุดท่อไทเทนะคะ ตัวนี้เตรียมจะส่งที่ปลายทางบ้านเนินพวง อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชรบ้านเรานี่เองค่ะ คุณพี่วัฒนพงษ์และครอบครัวไว้วางใจสั่งซื้อสินค้าเอาไว้นะคะ ปลายทางที่บ้านลานกระบือรอรับได้เลยนะสำหรับท่านใดที่มองหาแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่นะคะ สอบถามสั่งซื้อได้ค่ะ หน้าร้านอยู่กำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอน ขอบพระคุณค่ะ